ตอนนี้ก็แวะมากินข้าวหมกไก่ร้าน บัง ข้าวหมกไก่ บังหมัดนะซุปเนื้อซุปไก่ซุปหางวัวร้านนี้อร่อยครับ ก็ปกติผมก็จะมานั่งทานตรงนี้ก็ค่อนข้างจะประจำนะ เดี๋ยวมาดูว่าวันนี้เขามีอะไรน่าทานมากเนี่ย ในร้านนะก็จะมีเพื่อนๆมารอทานกันเยอะฮะ เดี๋ยวเรามารอดูว่ามีอะไรน่าทานมั่ง ตอนนี้ผมสั่งขออนุญาตถ่ายนะครับ
คู่เลยนะคะเอาน้ำอะไร
น้ำเปล่าครับขออนุญาตถ่ายครับ
แก้วเอาให้แก้วเดียวอ่ะ
เอาสองแก้วครับเจ๊ เจ๊อีกแก้วหนึ่ง
ไปนู่น
ครับ
แก้วตรงนู้น
เดี๋ยวเรารอดูครับ เราสั่งข้าวหมกไก่กับซุปเนื้อนี่นะ น่ากินมากฮะ มากับพี่เขา ก็ออเดอร์ก็จะมีพวกข้าวหมกไก่ข้าวหมกไก่ทอดซุปไก่ ข้าวหมกไก่เนื้อทอด ข้าวมันไก่ทอดซุปเนื้ออะไรประมาณเนี้ย ก็ร้านนี้ค่อนข้างจะมีชื่อเสียงในละแวกนี้ฮะ อร่อยครับก็ แวะเวียนก็มาทานได้รู้สึกเขาจะเปิดวันพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะจันทร์อังคารพุธหยุด จันทร์อังคารพุธหยุดนะ อีกหนึ่งถ้วยอ่ะนี่คือซุปเนื้อน่ากินไหมฮะเนี่ยโอ้โหหน้าตาแซ่บผมเคยมานั่งกินประจำมาร้านนี้ รสชาติแซ่บมาก เลยถ้วยฮะเดี๋ยวเราจะได้กินกันนะฮะว่าเป็นยังไงนะรสชาติ ก็ถ้ามาช้าก็จะหมดฮะ เนี่ยมาแล้วสองถ้วยครับเดี๋ยวเราทานกันนะครับ ให้ดูอีกรอบครับ
ถ่ายสดไหมไอ้แจ่มดูนี่
เนี่ยน้ำซุปเขา แซ่บรับรองนะไม่ผิดหวังนะร้านนี้ เขาจะเปิดแค่วันพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะจันทร์อังคารพุธจะหยุดนะร้านนี้ ถ้ามาก็แนะนำให้มาแต่เนิ่นๆหน่อยนะบ่ายสองน่าจะหมดแล้วนะ บ่ายสองมาสามเนี่ยหมดแล้ว เดี๋ยวเรามาทานดู ครับเดี๋ยวเรามาทานกันนะฮะ เรียบร้อยเกลี้ยงรสแซ่บ เรียบร้อยครับโอ้โหแซ่บมากเลยฮะ ที่นี่เขาถ้าเพื่อนๆจะมากินก็ เขาจะหยุดวันจันทร์อังคารพุธฮะเปิดพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ฮะ คือทั้งวันพฤหัส ศุกร์เสาร์อาทิตย์เปิดจันทร์อังคารพุธ ก็แนะนำให้มาช่วงเช้านะอย่าให้เกินบ่ายโมงนะไม่งั้นก็อาจจะไม่ได้กินนะหมดนะ ร้านนี้ค่อนข้างจะมีชื่อเสียงแล้วก็อยู่ในเส้นทางที่มาจากไอ้ พระประแดงข้ามคลอง ลัดโพวิ่งตรงมาฮะ ถ้ามาจากโน้นอยู่ขวามือนะฮะก่อนถึงแยกที่จะไปตลาดบางน้ำผึ้งครับ ก็ แนะนำให้มาร้านนี้ละแวกนี้ค่อนข้างจะมีชื่อเสียงมากครับอร่อยอะ confirm ว่าอร่อยมากครับคลิปนี้ก็ เป็นคลิปที่มาออกกำลังกายแล้วก็พามา รับประทานนะยังไงก็อย่าลืมกด ติดตามให้ด้วยนะครับก็คลิปนี้ก็น่าจะจบเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับ